ยังคงอยู่ในเรื่องของการศึกษานะคะ แต่เราขอมูฟไปในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสค่ะ ทางด้านของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้จัดพิธีวันครูนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไปกันที่จังหวัดนราธิวาสกันต่อนะคะ ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ พระชนมพรรษา ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ประธานในพิธีเปิดงานวันครู ครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในส่วนนี้นะคะสำหรับการจัดงานค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการจัดงานอย่างต่อเนื่อง เป็นครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ทางครุสภาก็ได้กำหนดให้ศึกษาธิการจังหวัดค่ะ เป็นผู้นำในการประสานแนวทาง การจัดงานวันครูค่ะ ไปยังหน่วยงานทางการศึกษาทุกสังกัด ขออภัยค่ะ ทางการศึกษาทุกสังกัดภายในจังหวัด รวมถึงการจัดงานวันครู ในหัวข้อแก่นสาระการจัดงานวันครู ภายใต้แนวคิด พลังครูยุคใหม่ สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากลค่ะ ซึ่งกิจกรรมภายในงานก็ประกอบด้วยพิธีรำลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์นะคะ รวมไปถึงการมอบประกาศเกียรติคุณและเกียรติบัตร รางวัลครุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลพระพฤหัสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเด็กเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรวมไปถึงการมอบทุนการศึกษาจากโครงการครูนาราชวนวิ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาด้วยค่ะ